แนวทางวันที่ 1 สิงหาคม 2568 แม่ทำเนียนให้ 10 เลขดัง ได้แก่ 7 3 2 8 9 3 1 2 7 4 9 4 7 6 9 5 2 3 และ 3 4 และยังสามารถเลือกเลขมงคลตามวันสำคัญต่างๆ ได้ตามที่ชอบ ไม่เพียงเท่านี้ยังมีเลขเด็ดจากอาจารย์ กบเลขนำลาภและม้าสีหมอกอีกด้วย เดลินิวให้เลขเด่นได้แก่เลข 6 0 8 7 3 4 และ 1 สามารถนำเลขที่ชอบจับคู่เลข 2 ตัวและเลข 3 ตัวได้เลย บางกอกทูเดย์ให้เลขเด่นได้แก่เลข 9 5 0 6 และ 7 ให้เลขรองได้แก่ 6 2 และ 3 ไทยราษฎร์ให้เลขเด่น 6 ตัวได้แก่เลข 6 1 2 8 9 และ 3 สามารถนำเลขที่ชอบจับคู่เลข 2 ตัวและเลข 3 ตัวได้เลย เลขปฏิทินจีนให้เลขมงคลได้แก่ 6 และ 1 จับคู่เลข 2 ตัวได้แก่ 6 0 6 2 6 5 และ 1 0 1 2 1 5 ล็อกสำเร็จบนให้เลขเด่นบนได้แก่เลข 3 4 5 6 8 และ 9 กำไรเงินทองให้เลขเด่นบนล่างได้แก่เลข 1 3 และ 0 และสุดท้ายจับเด่นคู่ชนให้เลขเด่น 2 ตัวได้แก่ 3 6 และ 6 3 ขอให้ทุกท่านโชคดีเป็นเศรษฐีในงวดต่อไป